สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer Red Alert สาม กันอีกครั้งหนึ่งนะในวันนี้นะครับ เราอยู่กับคุณ Wolf นะครับผม Wolf ที่ไม่ได้แปลว่าหมาป่านะฮะแต่เป็นคำอ่าเลียนเสียงการ การเห่าของหมานะฮะ Wolf Wolf นะฮะ อ่าเล่นเป็นโซเวียตสีน้ำเงินนะครับ อยู่ฝั่งซ้ายล่างนะ รู้สึกขัดใจมากเลยนะ ส่วนคู่ต่อสู้ของเขานะครับจักรวรรดิแดนอาทิตย์อุทัยสีส้มนะคุณเมนเดลนะ อ่าซึ่งเป็นสีประจำ เอ่อกองทัพ ญี่ปุ่นตามเนื้อเรื่องอยู่แล้วนะอ่ามาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะอยู่ใน map Industrial Strength ด้วยนะ อ่าบริเวณกลางแบบนี้ก็จะมีโรงรถนะครับ ซึ่งเป็นโรงรถจริงๆนะฮะ garage นะครับแปลตรงตัวเลยนะครับ ยึดแล้วก็จะทำให้ ยานพาหนะทางบกของคุณนี่ regen เลือดได้เองนะ โดยที่ไม่ต้องกลับไปซ่อมนะ เฉพาะทางบกนะครับ แต่ว่าถ้ามันลงน้ำเนี่ยมันก็จะกลายเป็นยานพาหนะทางน้ำไป ซึ่ง มันจะไม่มีเอฟเฟกต์นะฮะอ่าอันนั้นเนี่ยต้องยึดเป็นอ่า dry dock นะ อ่าพวกเรือพวก unit ทางน้ำถึงจะ heal ได้นะ เฉพาะยาน ยานพาหนะ ยานเกราะยานยนต์นะแต่ว่าตอนนี้นะฝั่งสีน้ำเงินเนี่ยเดินทางมาถึงหน้าบ้านนะครับ เจาะกำแพงได้แล้วนะ แล้วหมีคุณจะกด คำรามทำไมครับนี่เรียบร้อยครับผมโอ้ฝั่งสี ส้มส่งทหารเข้ามาแลกเลือดกันได้แค่นี้แหละฮะ เอาหมีมายืนคุมหน้าโรงทหารเลยนะฮะสร้างไม่ได้นะครับ สร้างออกมานี่โดนหมีตบในทันทีนะ แล้วก็ เหลือ Flak Trooper อยู่คนนึงนะครับ สลับไปใช้ระเบิดมือโยนอัดเข้าไปนะฮะจังหวะนี้จริงๆมันคือระเบิดแม่เหล็กแหละแต่ว่าผมติดชื่อระเบิดมือมานะเรียบร้อยครับบึ้มไปแล้วนะฮะ ฝั่งสีส้มแก้ทางโดยการสร้าง nano core ออกมาไล่เหยียบนะฮะจังหวะนี้หมีก็โดนเหยียบไปเรียบร้อยครับฝั่งสีน้ำเงินตรงนี้ สลับไปใช้ระเบิดเอ่อระเบิดขวดนะ Molotov cocktail นะโยนเข้าไปนะครับแต่แต่ว่ายังไงก็ต้องถอยมาแล้วตอนนี้มีแมงมุมด้วยเรียบร้อยครับ โอ้โห stun ไปได้หนึ่งคันนะฮะ คันนี้สตาร์ขาดแล้วครับไม่รอดนะฮะบึ้มนะเรียบร้อยอ่ะฝั่งสีส้มก็ มาสร้างโรงทหาร หลังใหม่นะแต่ตรงนี้มีเข้ามาโดนเหยียบตัวหนึ่งเรียบร้อยครับเหลืออีกตัวหนึ่งนะฮะนี่อยู่ข้างหน้านี้เลยนะครับแล้วตรงนี้ครับเข้าสิงเลยไหมครับไม่สิงนะแต่ว่า มาทำ stun ให้ทหารเกณฑ์โยนระเบิดขวดอัดเข้าไปนะระเบิดขวดเนี่ยก็ทำ damage ได้เยอะกว่าใช้ปืนกลยิงนะ ตาม mechanic เกมนะครับ ตรงนี้โรงไฟฟ้ายังไม่ทันได้กลางโอ้โหเรียบร้อยครับเจอ Conscript Rush ไปขนาดนี้นี่ ยากเลยครับฝั่งสีส้มนี่ยากที่จะเอ่อ โต้กลับได้นะเว้นแต่ว่าคุณจะสร้าง nano core มาก็ไล่เหยียบนะแต่ว่าถ้าสร้างมามันก็จะโดนแมงมุมยิง ไฟฟ้า stun ใส่ไปอีกนะตรงนี้อะไรเนี่ยท่าเรือโอ้โหแอบมาสร้างไว้นะอย่างเดือดเลยครับอ่ะแล้วในขณะเดียวกันนะครับฝั่งสีมันก็สร้าง War Factory ด้วยนะฮะ Super Reactor กำลังตามมานะครับ เรียบร้อยครับโอ้โหเมคาเทงุมาแล้วนะครับ อย่างไงครับ โรงรถบึ้มไปแล้วนะครับแล้วตรงนี้ มีทหารวิ่งเข้ามาต้องสลับไปใช้ปืนกลยิงนะฮะ ส่วนเทงุก็ยังอยู่นะครับ โอ้ น่าจะพอฟัดพอเหวี่ยงพอแก้ทางได้อยู่นะฮะ จังหวะนี้ฝั่งสีส้มพับ เอ็ม ซี วี ไปไล่เหยียบแล้วนะฮะ ว่าแล้วว่ายังไงครับฝั่งสีน้ำเงินโดนฟันไปทีละศพทีละศพเลยนะฮะ ทีละคนสองคน อื้อหือ ต้องใช้สลับไปใช้ปืนเอายังนะ โอเค อ้าววิ่งเข้าตึกนะครับ ตึกนี้น่าจะเต็มแล้วปะ คนนี้เข้าได้ปะ อ่า เข้าไม่ได้นะฮะ เต็มแล้ว <laughs> อ่ะ ฝั่งสี สีส้มนะครับ กลาง เอ็ม ซี วี สร้างฐานใหม่เลยครับ เจ็บปวดรวดร้าวนะ โอ้โห แต่ก็ยังอยู่ได้นะ ยังดีนะที่มีเทงูอยู่นะครับ คือถ้าเสียเทงูไปเนี่ยผมว่าน่าจะต้อง จี จี นะ ไม่น่าไหวแน่นอนครับ โอเค ทหารยิงเข้าไปโดนตบเรียบร้อยครับผม คนนี้ได้ไหมเอ่ยได้อยู่นะ อื้อหือ เทงูไล่ยิงเลยครับ โอ้โห กว่าจะรู้สึกตัวนะ ฝั่งสีส้มเขาชื่ออะไรนะ เมนเดลนะฮะ คุณเมนเดลนะ <laughs> อ่ะ แล้วตรงนี้ว่าไงครับ กดสร้างอะไรเอ่ย แล้วตังค์หมดด้วยนะฮะ จังหวะนี้ โอ้โห กว่ามันจะออกมาได้นะ ต้องรอรถเก็บแร่มาส่งแร่ โอเค สร้างอะไรครับ โรงไฟฟ้านะ ไฟดับเหรอครับ ก็ต้องสร้างเพิ่มอย่างเงี้ยเหรอ อ่ะ โอเค ตรงนี้ท่าเรือ โอ้โห โรงเก็บแร่ คุณมาขยายฐานไกลมากนะ ฝั่งสีส้ม เอาแบบนี้เลยนะครับ อ่ะ โอเค กลางเรียบร้อยนะครับ กลายเป็นโรงถลุงแร่กลางทะเลนะฮะ อ่า ตรงนี้ Twin Blade โอ้โห สนามบินมาแล้วนะครับ ฝั่งสีน้ำเงิน ความน่ากลัวของกองทัพโซเวียตนะฮะ นี่แหละครับ แล้วมี super reactor ไว้เปิด unit tier สองด้วยนะครับ ซึ่ง unit tier สองที่ว่านี่มันคือ Twin Blade นะฮะ อยู่ไหนวะ อ๋อ อยู่นี่เนี่ย นะครับ เรียบร้อยครับ รถเก็บแร่บึ้มไปแล้วนะฮะ อื้อหือ ตรงนี้คุณจะเอาอะไรมาสู้ครับ มีเทงูอยู่นะ แต่เทงูถ้าแปลงร่างบินขึ้นฟ้าเมื่อไหร่นี่โดนมิดสอยร่วงแน่ๆนะฮะ ร่วงแบบร่วงง่ายๆด้วยนะครับผม จังหวะนี้ อ่ะ รถเก็บแร่ก็ไม่น่า ไม่น่าเหลือนะครับ จี จี ครับ ไม่ว่าจะยังไงก็ตามนะ ผมว่าฝั่งสีส้มสู้ไม่ไหวแล้วครับ เว้นแต่ว่าเขาจะใช้ unit จากท่าเรือนะ ซึ่งตอนนี้ก็มีแล้วนะครับ Sea Wing นะ แต่ Sea Wing คุณจะมายิง unit ภาคอากาศเนี่ย ก็ต้องรอให้มันอยู่ อ่า ต้องรอให้ศัตรูเคลื่อนทัพมาใกล้ๆ อ่า อะไรนะ ใกล้ๆชายหาดนะ นั่นแหละครับ ตรงนี้ป้อมปืน โอ้โห ต้องใช้ป้อมปืนสู้นะครับ จังหวะนี้ Twin Blade แตกเรียบร้อยครับผมนะครับ แล้วป้อมปืนมันหันไปยิงเครื่องบินมิก อื้อหือ เรียบร้อยครับ ไม่รอดแล้วฮะ ป้อมแตกตุ้ม Twin Blade ก็ร่วงนะครับ เอาป้อมไม่แตกยังเหลืออยู่ เอ้ย ยังรอดอยู่นะฮะ โอ้โห เหลือเชื่อนะฮะ ไม่ครับ มีป้อมมาอีกป้อมหนึ่งนะฮะ จังหวะนี้เอากลางไปเลยฮะ กลางตรงไหนเอ่ย อ้าว Twin Blade เข้ามาอีกลำหนึ่งไม่รอดนะครับ ป้อมแตกไปแล้วนะฮะ Twin Blade สภาพก็ยับเยินอยู่นะเนี่ย โอเค เลือดเหลืองแล้วนะ ตรงนี้ อ้าว Defender วี เอ็กซ์ มากลางตรงนี้นี่เองนะครับ ส่วนตรงนี้ไม่ครับ รถเก็บแร่ชิวๆเลยฮะ ท่าเรือไม่ได้สร้างเพิ่มด้วยนะครับ แล้วว่ายังไงฝั่งสีน้ำเงิน อ่า ออกรถถังแฮมเมอร์มาแล้วนะครับ รถถังค้อนนะ นี่แฮมเมอร์ มาสองคันผมว่ายากแล้ว แล้วตรงนี้ไฟดับด้วยนะฮะ เรียบร้อยครับผม สร้างเสร็จปุ๊บไฟดับปั๊บเลยนะ ฝั่งสีน้ำเงิน drop ดาวเทียมลงมานะครับ ป้อมปืนพังนะฮะ โอ้โห ไม่มีอะไรมาสู้แล้วครับ จังหวะนี้ต้องกดยอมแพ้ไปเลยนะครับ คุณเมนเดล เจอรถถังแฮมเมอร์ไหลเข้ามาในบ้านเรียบร้อยครับ จี จี ฮะ ยังไงก็ไม่ไหวนะครับ เอา Skywing มาสู้ก็ไม่ได้ด้วยนะฮะ เออ Skywing มันก็คือ C-Wing ในโหมดเครื่องบินนะฮะ คือถ้าบินเข้ามาเนี่ยก็โดนเครื่องบินมิกซอยอะ เรียบร้อยนะ ทำให้ชัยชนะได้ตกเป็นของคุณวูฟฝั่งสีน้ำเงินนะครับผม อืม แล้วคุณดูจำนวน unit นี่อย่างเยอะเลยนะ ช่วงต้นเกมนี่ผมชอบมากเลยนะ Conscript Rush ไม่ได้เห็นนานมากนะ อืม โอเค ทรัพยากรอย่างนี้นะ ฝั่งสีน้ำเงินก็นำเลยนะฮะ ตั้งแต่ช่วงกลางเกมนะครับผม โอ้โห สุดยอด โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ